แพนด้าkookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เอาอีกไหม
โอ้ยไม่เอาแล้วอุ้ยกุ๊กกุ๊ก
ฮะ
อุ้ยฉันอยากออกกำลังกายที่นี่อะเธอ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเครื่องเล่นหน้าวัดนี่เฮ้ยเครื่องออกกำลังกายหน้าวัดใครจะไปเล่นเรา
โอ้ยไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลยกุ๊กกุ๊ก
เธอเธอไม่รู้อะไรหน้าวัดเนี่ย เป็นแหล่งรวมเลยนะเธอไม่รู้หรอ
แหล่งรวมอะไร
อะไรอะไรตัวอะไรที่แบบว่าดื้อดื้อดื้อที่จะมาขอส่วนบุญนะ
โอ้ยเธอนี่มันวัดนะมันจะมากล้ามาขอหน้าวัดได้ยังไง
เฮ้ยแล้วแล้วเธอจะออกกำลังกายตรงนี้จริงเหรอ
โอ้ยตรงเนี้ยแหละฉันว่า work
เออเอองั้นก็ฉันจะฉันฉันจะไปอยู่เป็นเพื่อนแล้วกันนะ
อ๋อไปกับฉันนี่แหละเร็วๆไป
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนแล้วกัน แล้วเธอจะออกกำลังกายข้างไหนอะอุ้ยอุ้ยเอาข้างนี้ข้างเอาข้างนี้ เอาออกกำลังกายข้างนี้ดีกว่านี่แพตตี้เธอดูนะ
ไหนมันออกยังไงอะเธอ
ดึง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 
อุ้ยอุ้ยเธอทำไมเครื่องเครื่องออกกำลังกายนี่มันสิบแปดบวกจังเลยอะ
อะไรนี่มันเป็นการบริหารเบ้าก้นอย่างเงี้ยดึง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 โอ๊ย
อุ้ยเธอแต่ว่าท่าทางมันน่าเกลียดว่ะ
โอ๊ยเธอ อย่าแรงมากอันนี้ต้องเล่นแบบเบาๆเออดึงดึงดึง
อุ้ยสูญพันธุ์ด้วยนะเธอ
นั่นน่ะสิอุ้ยเนี่ยฉันเคยเห็นนะคุณป้านะคุณป้าคุณยายที่โสดๆเขาจะมาเล่นเครื่องเล่นนี่แหละเวลาแบบคนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้แบบโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวเซ็กซี่
อ๋อถึงอายุจะเยอะแต่ว่าร่างกายยังฟิตปั๋งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมเขาจะได้เห็นว่าเราเอวเด้งเด้งเอวเธอเด้ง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 
อ๋อ อุ้ย รดนะเนี่ยแต่ว่าฉันออกกำลังกายอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เออ อ้าวแล้วเธอจะออกแบบไหนล่ะ
โอ้ยฉันออกเบาๆนู่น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  นี่กุ๊กกุ๊กเดี๋ยวฉันออกเบาๆอย่างนี้เลยแบบให้เอวมันคลอสอะแบบอย่างเงี้ย
เออก็เล่นไปก่อนฉันก็จะบริหารอย่างนี้ก่อนแล้วกัน มันขยับได้ยังไงอะ ผีเล่นเครื่องเล่นขยับไปเอง
กุ๊กกุ๊กเป็นอะไรอะ เฮ้ยจะไปไหนอะ หือ คือคือเครื่องเล่นขยับเองได้